Good afternoon, students นะคะ How are you today?
I am fine.
Okay, I am okay นะคะ What day is today?
Is
Friday.
Friday. How do you spell Friday?
Friday.
Friday. Very good เลยค่ะ What color is Friday?
Blue.
Blue. Very good เลยนะคะ
Go.
โอเค Teacher conversation นะคะ How old are you?
I am 11.
11.
I am 12 years old.
12 years old. Very good เลย What food do you like to eat?
I
Like.
ชอบอะไรคะ ชอบทานอะไรเอ่ย What food do you like to eat?
มาม่า
<laughs> I like to eat noodles. มาม่าเด็กๆ ทานมาม่าก็ต้องหาสารอาหารให้ครบด้วยนะคะ ใส่เนื้อหมูเข้าไปด้วย ใส่ไข่เข้าไปด้วยนะ จะได้มีสารอาหารครบ โอเคไหม
Teacher คะ
โอเค What do you do with your mouth? Mouth. I talk with my mouth. I
Eat.
eat with my mouth. โอเค very good ค่ะ นะคะสำหรับวันนี้พบกับ Teacher Phannee ในรายวิชา Science. Very good. Topic today ระบบย่อยอาหารนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปกันแล้วนะ สรุประบบย่อยอาหาร ต้องสรุป finish นะ เราเรียนมากี่คาบแล้วคะ3คาบแล้วเด็กๆ finish ไหม
ฟินิชครับ
Finish นะคะ
ตัดเมื่อเช้านี้ครับ
วันนี้เราจะสรุปว่าในระบบย่อยอาหารนั้นนะคะ มีอวัยวะอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง และแต่ละอวัยวะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เรามาสรุปดังนี้เลยโอเค เด็กๆเห็นไหมคะ อวัยวะที่เกี่ยวข้อง เห็นไหมเอ่ย
เห็นครับ
โอเค เริ่มตั้งแต่ นะคะ ปากใช่ไหมคะ ในปากของเราก็จะมีฟัน ฟันมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงก่อนกลืนใช่ไหมคะ สรุปใจความสำคัญสั้นๆนะคะ ให้เด็กๆได้เข้าใจนะคะ ต่อมาในปากก็จะมีลิ้น ลิ้นก็จะช่วยนะคะทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหาร ช่วยในการกลืนและรับรสอาหาร นะคะ ต่อมา จากปากทำหน้าที่
กล้อง
นะคะ ก็ ส่งต่อมายังหลอดอาหาร หลอดอาหารก็ทำหน้าที่ลำเลียงและส่งอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหาร โดยกล้ามเนื้อจะบีบตัวทำให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านไปได้ นะคะ จาก หลอดอาหารส่งต่อไปยัง กระเพาะอาหาร นะคะ ในส่วนนี้นะคะ กระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหารประเภทโปรตีน และดูดซึมแอลกอฮอล์และ สารที่ ละลายในไขมันได้ นะคะ จากกระเพาะอาหารก็ส่งต่อมายัง ลำไส้เล็กนะคะทำหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภท และดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะคะ เด็กๆดูใน workbook ของเด็กๆประกอบไปด้วยเลยนะคะลูก โอเค จากลำไส้เล็กนะคะ
เสร็จแล้วครับ
ก็ส่งมายังลำไส้ใหญ่นะคะทำหน้าที่ดูดซึมวิตามินและเกลือแร่จากกากอาหารที่ ไม่มีการย่อยแล้วกลับสู่กระแสเลือด นะคะ จากนั้นก็ส่งไปยังทวารหนัก ซึ่งทวารหนักทำหน้าที่ขับกากอาหารที่สะสมอยู่ในลำไส้ตรงให้ออกจากร่างกายในรูปของอุจจาระ นะคะ โอเค นี่คือสรุปนะคะ ระบบย่อยอาหารของเราพอสังเขปนะคะ เด็กๆก็ write your workbook ด้วยนะคะ ลงกับ หนังสือของเด็กๆด้วยนะคะลูก สมุดด้วย โอเค
เสร็จแล้วครับ
finish แล้วเนาะ very good เลยค่ะ
ครับ หน้าไหนหน้าไหน
เพจที่ 33 นะคะ 33 และสืบค้นข้อมูลจากหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย สืบค้นข้อมูลจากหน้าที่ อะไรคะ
57
โอเค very good เลยนะคะ จากนั้นเด็กๆตอบคำถาม finish finish ไหมคะ finish แล้วนะคะ เราจะ มาเริ่มถามตอบกันในหน้าที่ 34 โอเคไหมคะ โอเค
ครับ